แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online 4 มีทั้งแบบทีมและแบบ M ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวก8โหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
ตอนนี้ เริ่มต้นอยู่ใน ID ของ LP Check นะ ก็งัดไป 20,000 เนื่องจากว่าเขาสงสารเราที่ เมื่อวานเราแย่จนเกินไปเขาบอกว่าเอาให้เปิดอีกรอบ เอ้าเดี๋ยวนะ อ๋อ LP Check มันห้อยอยู่ใบหนึ่งนี่หว่า มันห้อยอยู่ตั๋วหนึ่งมันขาดตั๋วหนึ่งอ๋อเชื่อดีนะผมเกือบกด200ละ อ่ะ20กว่าล้านกระจายความเสี่ยง แต่เดี๋ยวเขาเริ่มรอบใหม่ค่อยกด200นี่ถ้าไม่ได้มองนี่ผมซัดเลยนะ200เพราะ200เปิด เฮ้ย นี่ไง20ว่ะมาเลย โอเค รอดไปหนึ่ง เดี๋ยวตอนเทป8จัดให้5 5โอเค เจ้าของไอดีบอกว่า เอา5ดาว คือไม่สนใจบวก8ละเขาบอกว่า ไม่สนใจบวก8เขาอยากได้แบบ ลุ้น อยากให้ลุ้น โอเคงั้นเดี๋ยวชุดนี้ผมจะกดทีละ20ก่อนนะ เจ้าของไอดีบอกมา อ๋อเขาบอกว่าเปิดหัวต้อง200โอเคงั้นรีบครบเลยกูจะเป็นเล่น5ดาว เยี่ยม ไปเราไป5ดาวกันเลย5ดาวคุ้มกว่า ถ้าลุ้นแพงๆ อ๋อใช่เหรองั้นถ้าวันนี้คุ้ม <laughs> นี่ไง4ดาว1รอบ 2,000 บาท ผมได้ครบเลย เนี่ยครบละ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเลือก5ดาวละต่อจากนี้ ถ้าเกิดคุ้ม เดี๋ยวเติมไปในตัวเองเลย แบบวันอื่นนะ ลุย อุ้ยได้มา6ว่ะ ที่ใบท้ายแม่งจะล่อผมอีกเท่าไหร่วะเนี่ย220 24 26 28 300 320อุ้ยไม่ถือว่ามาไวอยู่ 3,200 5ดาว 3,200 รอบแรกเราเอา4ดาวเสียไป 2,000 รอบนี้เราเอา5ดาวเสียไป 3,200 ถือว่าหนักขึ้น เฮ้ย โอเค เสียไป280ครบ มันจะถึง5ดาวไหมอ่ะพี่เช็คให้ผมเลือก5ดาวไว้เลือก5ดาวไว้กด100เลย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ครบก่อน โอ้โหเฮียพอเปิด100ได้3โอเคจบที่ตรงนี้ครับ โอเค โอ้โหกูจะจดเงินยังไงวะเนี่ยเงินมันเยอะเหลือเกินดูเป็นแค่ว่ามีอยู่ 344,000 แล้วกันไอ้เลขข้างหน้าลืมไปจะได้จำง่าย344 20,000 ถึง 200,000 ไหม344ได้มาประมาณ 160,000 150,000 160,000 ใบนี้แหละ นี่ไงเป็นหมื่นโชว์เข้าไปอะ ไตโออุ้ย นี่เตโอแอนองเดสนี่เดียบี้อะ เอ็มเท่าไหร่ 160,000 160,000โอ้โห สั้นสั้นไม่ทะลุเข้าไปเลย ฟูมิลาลิวันโด MC บวก5ใช้ได้ใช้ได้แต่ก็ไม่ได้โหดมากแล้วนะหลังๆไอคอนนี่มันคือไอคอนจริงๆมันเป็นการ์ดที่ควรรีบเปิดจริงๆเดี๋ยวนี้ ไปบวก8ก่อนเลยมาตัดเขาเรียกว่าตัด ตอนนี้มัน เงียบเกินว่ะอาการ มันต้องมีใบมาชูหน่อยว่ะ โบ๊ะเขาให้เบาๆยังอีก ยังอีกอ่ะ เฮ้ยเอาหน่อยว่ะ โอ้โห เจ้าของไอดีเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันหรือเปล่ารออะไรอ่ะมหาสมุทรอ่ะ แบบว่าบ่อแบบมหาสมุทรเลยน้ำมันอ่ะ OVR สูงสุดที่ในเกมที่มีคนได้ก็คงเป็น122เบนเซม่าวินิซิอุส22เอ้ย21 U อ่ะบวก8เฮ้ย โอ้โหชิลี อาตุโอ้โห10,000 เดียว คนลุ้นมาสัก 30,000 อาตูโร วีดาว นี่ตีกอล์ฟไปหนึ่งทีอยากจะเอาไม้กอล์ฟซัดแม่งจริงๆ โอ้โห มหาเทพเวลบิซิอูสเฮ้ยกองหน้าเมตา โอ้ยเสียงแหบเลยกู อ่ะสองใบนี้ขอไม่ชาบี้ได้ไหมอ่ะกาลิน่าคุณเกินไปสองใบนี้อ่ะพวกนี้คือแบบเขาเติมทั้ง 20,000 เพื่อสองใบเนี่ยอ่ะ คือไม่ชาบี้ได้ไหมสองใบนี้ กลัวมันจะแพงอ่ะดิ เฮ้อ เป็นไง มาดินี่ตัวละ 8,000 เนี่ยเดี๋ยวนี้ แม่งรวยได้จากใบสองใบนะเว้ย มันมีแค่สองตัวมีใครวะทำให้เราไปได้อะแค่เป็นหมื่นไม่มีเหรอวะ สงสัยมันจะมาใบที่สอง โดนไปเนี้ยโดน พูมา ฮะ กดดูรีเพย์เปล่าเมื่อกี้ ฮะ ตอนนี้ครับเจ้าของไอดีครับ กำหมัดละ กำหมัดละตอนนี้เจ้าของไอดีกำหมัดละถ้าบวก8มาก็อาจจะได้ลุ้นหน่อยแต่มัน3 ถึง 8กาก้าเลวาน FA บวก8โอ้โห พิมพ์ซะน่ารัก สงสัยมันจะมาใบที่2 21เอ้ย22 TS อยู่ไหนวะ ออกมาเร็วๆ กุนเทอร์ อะไรวะน่ะ เป็นนักแข่งปั๊มเอ็มไหมครับ มันไม่เกี่ยวว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ <laughs> มันไม่เกี่ยวอ่ะผมไม่เคยอยู่แล้ว เวลาแข่งมันไม่ต้องใช้ทีมตัวเองเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว ก็กิจมันเกลือแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวรอดูโชว์พลังโชว์พลัง ฮึบ เกือบละ เกือบบวก8ละ ซีเดียมาดริดมากอสจอยเต้21 22 TY บวก5เกือบละเกือบละ นิดเดียวนิดเดียว นี่แหละ มา กองหลัง ภาพในฝันเลยเมื่อกี้ กองหลัง 21U อะไรเงี้ยฟันดงฟันได้โกนาเต้เห็นสเปนปุ๊บทำไมอ่ะมันไม่มาแบบ บึ้มบึ้มอ่ะ แต่ตอนเนี้ยมาถึงตอนเนี้ยไม่มีข้อดีอะไรทั้งนั้นมีแค่อะไรนะเตโอ 20,000ไอ้นี่ 20,000 ยิบย่อย เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยมีตั้ง7ใบ กลัวอะไร ฮึบ มา อ่ะ กูนึกว่าตัวเดิม โอ้โหนึกว่าเปาตอเลส เชี่ยวนึกว่าไอ้นี่เปาตอเลสเบียริวอ่ะเท่าไหร่วะเป็นแสนอยู่มันอ่ะโอ้โห ลุงมาไหมอะลุงเชี่ยเปาตอเลสเป็นแสนนะ เอายังถือว่ายังมา นี่ไง FA เรียบร้อย เรียบร้อย ดีใจก็ได้ <laughs> 40,000 โอ้โหแม่งอุตส่าห์มา FA มันมีใครวะ เอ็มบัปเป้มันไม่มีใช่ไหมฝรั่งเศสด้วยประเทศแบบ ว่า ได้ลั่นอ่ะโอ้โหประเทศแบบว่าตัวแบบเยอะๆอ่ะกองหน้าด้วยเสียดายว่ะ ใช้ได้ อย่าทักอย่าทัก เฮ้ย มาอีกโอ้โหประเทศ เอา 40,000 เอาใบ 40,000 ก็เอาตอนนี้เอาก่อน แม่มันขยันเชื่อ FA บวก8เพียบเลยอ่ะมีใครกาก้า มี อิบวามีนู่นมีนั่น เฮ้ยวันนี้ใช้ได้แต่ว่ามันไม่สุดไงเมื่อวานไม่มีเลยแบบเนี้ย เอามาอีกมา โอ้โห ฟ้ากระเหวตอนนี้ ฟูสเปนบอกว่าชอบใจ ลุ้นทุกใบตอนนี้คือตัดอารมณ์มาก เอา โอ้โหไม่เข้าไปวะ ไม่สีแดงวะโอ้โห ยิวมัด เหลือกี่ใบที่จะรวยนั่นน่ะดิตอนเนี้ย โอกาสกูจะหมดละ ช้าๆแบบนี้มา ทุย เฮ้ย ฟูสเปนหรือเปล่า5 ดาวนะการ์ดใบนี้บอกเลยว่า5 ดาวนะใบหนึ่งก็ตกประมาณ 3,000 ได้ ไปยังเขาให้ใบแรก แม่งรอกูละ ฮึบ เนียนมาเลย ใบนี้คือความเป็นจริงใช่ไหม ไอ้เมื่อกี้คือภาพลวงตา ถ้าเปิดอีกหนึ่งใบถ้าเกิดไม่มีพลุเนี่ย อีกเราจะเปิด2ใบปิดเลย ฮึบ โอ้โหประเทศ เสียเหรอ เอาบุกเก็ตด้วย หนักที่สุดคือมึงบวก7เหรอออกมาทำไมนี่บวก8โอ้โหบวก8รวยไปแล้วใช่ป่าวะ โดน ใครวะ เฮ้ย โอ้ แม่งเอ้ยเหนื่อยวะ <laughs> โอ้โห ไม่งั้นนี่คือเป็นเศรษฐีไปแล้วบวกแปด2ตัวเนี่ย มา โอเคหมดโปรละ เมื่อย <laughs> เหนื่อยเลยว่ะลุ้นแบบอึ๊บบวกแปดบวกแปดเรียบร้อย บวก7เดี๋ยวทุกคนรอดูเดี๋ยวปฏิกิริยานะเพราะเดี๋ยวพอเปิดครบปุ๊บเราจะไปถามความพึงพอใจของเจ้าของ ID พอใจแค่ไหนเพราะเดี๋ยวเราจะจัดตัวทีเด็ดให้เขาเลย โดนแน่ ปุ๊บ กูจะเอาหน้าไปไว้ไหนมึงออกมาทำไม ทีมชาติอังกฤษแม่งมีตั้งเยอะตั้งแยะ กูกำหมัดแล้วตอนนี้กำหมัดอยู่ <laughs> อย่างน้อยเราก็ยังเหลืออีกหนึ่งโอกาส ไป มึงเป็นใครนี่ ทำไมพี่เช็คเติมใหม่เติมใหม่ให้โอกาสกันหน่อยอีกสัก10,000พี่เช็ค อันนี้มัน ทดลองงานเฉยๆเว้ย เติมใหม่นะพี่เช็ค